พวกเราสนุกสนานนั่งชมรายการชวนชื่นคาเฟ่ดูแลแล้วก็ไม่เสียสตางค์นั่งมั่งนอนมั่งชวนชื่นคาเฟ่เปิดไอทีวีตอนเย็นลูกตีพ่อตาต้องชวนชื่นคาเฟ่ จะไปเที่ยวคาเฟ่ไม่รู้จะไปที่ใดเชิญไปเชิญไป ชวนชื่นคาเฟ่ไงพี่ ชวนพ่อชวนแม่คนแก่ชรามาสนุกถูกตามาเฮฮาอยู่หน้าทีวี นักร้องเด็กเสิร์ฟนิสัยดีๆโซนนิ่งก็ไม่มีไอทีวีเขามีดารามีทั้งตลก นักร้องหญิงชายหมุนเวียนกันไปไม่ให้มีซ้ำหน้า 5:30 ไปถึง6 โมงจะมองแจ้งมองเปิดจอทีวีมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศของคาเฟ่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับนี่คือชวนชื่นคาเฟ่ครับความสนุกสนานเฮฮามีท่านได้ชมกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับความเฮฮาสนุกสนานมีทุกวันนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีทีเด็ดให้ท่านได้ชมกันทีเด็ดแบบไหนยังไงมาชมกันดีกว่าครับกับพวกเขาตลกพันมุกทันยุคทันเหตุการณ์แฟมิลี่โจ๊กชวนชื่นครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสาระและความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัดนะครับมีท่านได้ชมกันในชวนชื่นคาเฟ่นะครับและวันนี้นะครับเพื่อที่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงอาทิตย์หน้านี้นะครับชวนชื่นก็นำสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองนะครับวันนี้เขามี2สำนักด้วยกันจะมาท้าประลองกันที่ลานประลองยุทธแห่งนี้ใครจะแพ้ชนะเรามาดูกันมาก็กับทีมแรกได้เลยครับ ทีมนี้โอ้โหนี่คือหัวหน้าทีม อ๋อเฮ้ยฮ่าเชื่อเฮ้อเฮ้อโอ้ยโอ้โห โอ้โหตีลังกากับหลังดูแทบไม่ทัน เมื่อกี้ถ้ายกขาไม่ทันนี่ตะตุ่มแตกเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ โอ้ยอ้าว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  จะไหวไหมเนี่ยสวัสดีครับพี่
วักเลย
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหุยหู พี่ นี่รอยสักอะไรเนี่ย หูหน้าเกรงขำ
เมื่อปีคริสตศักราช 1856
โอ้โห นี่คนพูดนี่ยังไม่เกิดนะเนี่ย 8,000 ปีมาแล้วเนี่ย
อาจารย์หว่าง
วางไหนครับ
ได้สักฮะ
วางหวังสีใช่ไหมครับ
วางขา
โอ้ นึกว่าวางหวัง
ได้สักรอยมังกรอันนี้ให้กับข้า
โอ้
สักในวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน16 เดือน
เฮ้ยเดี๋ยว เขามีแค่12
12 ค่ำ15 ค่ำก็มี
15 ค่ำเดือน12เดือน 11 ก็ได้
เดือน 12
ไม่มีถึงเดือน16
เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง
อ๋อ
ยามใดที่พระจันทร์เต็มดวงข้าจะมีกำลังเหนือกว่าคนอื่นใด
โอ้โหนึกว่าพระจันทร์เต็มดวงปุ๊บจะกลายเป็นหมูป่า
ไม่กลัวบ้างเลยรอสัตว์
โอ้โห ยังไม่ได้บอกเลยสักอะไร
สักมังกร
อันนี้คือมังกรโอ้โหน่าเกรงขามมากๆและอุ้ยเหลือบไปมองเห็นด้านอ๋อนี่รอยสักอะไรเนี่ย
ถูกต้อง
ฮะ
อันนี้ หลับเด็กสักเล่น
อ้าว
เด็กมาจิ้มเล่นหลับเฉยๆมันไม่รู้ว่าจิ้มอะไรลบไม่ได้ด้วย
โธ่ ไอ้มดแดงถือลูกโป่งมาโถเอ้ย ถ้าเก็บ
ข้า เป็นตระกูลฉี่
ตระกูลอะไรนะ
ตระกูลฉี่
ตระกูลฉี่
ใช่
ชื่อจริง
เป็นญาติห่างของตระกูลฉี
อ๋อ
ข้าเป็นหัวหน้าครอบครัวชื่อฉี่เฉียวเสา
ยังดีนะเนี่ย ถ้าเต็มเสาแล้วเหม็นตายเลย
พบกับนี่
ใครอ่ะ
ลูกสาวคนเล็กของข้า
อ๋อ
และข้าคือ
ใคร
ชีเฉียวหัว
โอ้ อันเนี้ยคนเนี้ย
อันนี้เป็นพี่ชายคนโตชื่อ
ฉี่ฉุนฉุน
โอ้โห ไอ้คนนั้นนะ
ส่วนอันนี้เป็นน้องกลางชื่อ
ฉี่เฉยเฉย
ส่วนคนนี้ น้องคนนี้อะไรวะ
เอา
1 2 อาสาม
น้อง รอง อ๋อสามอ่ะ
ชื่อ
ชีเฉอะแฉะ
คนเล็ก นี่อัศสี่หามากๆตัวนี้
ชื่อ
ชื่อ
ฉี่ไม่ออก
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปหาหมอเถอะฉี่ไม่ออกใส่เป็นนิ่ว
เดี๋ยวพ่อซื้อยาขัดเบาให้ลูก
เยี่ยมมากดีที่สุดพ่อ
ตระกูลของข้ามีฝีไม้ลายมือทุกคนข้าเป็นคนถ่ายทอดให้กับมือ
โอ้ยกตัวอย่าง
อยากจะดูคนไหน
เอาคนไหนก่อน
คนนี้ก่อนเลย
อะไร
รอยสัก
เมื่อแรม15ค่ำ
เอาแกเฮ้ยทำไมวันเดียวกันเลยอ่ะ
28 ปีที่แล้ว
เป็นไง
พระจันทร์มืดมิด
เอาแล้วจะมองเห็นเหรอเวลาสักพระจันทร์มืดมิด
เพื่อนยุกลับบ้านมาแม่ตีแทบตาย ไม่มีอะไรเลย
โอ้นึกว่าจะเก่ง มาต้องมีอะไรแน่ๆเป็นไง
เห็นอันนี้ไหม
โอ้โหเห็นครับเย็บกี่เข็มอะ
30 กว่าเข็ม
30 กว่าเข็ม
นี่เลย
ไปทำอะไรมาครับ
ตกท่อ
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีไหม
พวกเจ้าอ่ะถือว่าไม่รักบรรพบุรุษของเรา
โอ้โห
ข้านี่สักพ่อไว้ที่ติดตัวมาตลอดเลย
มาตรงนี้มาตรงนี้
สักรูปพ่อข้าเนี่ยติดตัวไว้ตลอดเลย
อ๋อแสดงว่าบูชานับถือ
พวกท่านอยากดูกันไหม
อยากดู
นี่ไงรูปพ่อข้า
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย ทำไมพ่อเราตลกเงี้ย
พ่อเมาเล่นลิ้น
เอารูปเอ็กซเรย์มาป่ะเนี่ย
ไหนไหนขอดู
ความสามารถแต่ละคน
ไอ้คนนั้นคนนั้นไอ้คนสุดท้ายเนี่ยไอ้ฉี่ไม่ออก ไหนดู
ถ้าข้ามีอะไรข้าคงเข้ามาตั้งนานแล้วแหละ
ไหนดูดิ
นัดอะไร
อ่ะข้าเห็นนี่ไงรอยสักของท่าน เอ๊ะทำไมมันเป็นดวงดวงล่ะ
บ้าแล้วนะมันเกลื่อน
นี่
ว่าหายนานแล้ว
น้องคนเล็ก
เป็นไง
สักใบโพซัวเถา
โอ้โห
แต่ให้ดูที่นี่ไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปดูที่บ้าน
เจ้าชื่อทีมอะไรตระกูลฉีเหรอ
ตระกูลฉี่
ตระกูลฉี่
ใช่
ท่านพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อม
บัดนี้ คู่แข่งของท่านมาแล้ว
ฮะ ใครวะ
อ้าวเอ๊ะตกใจทำไม
ตื่นเต้นไว้ก่อนเว้ย
มาพบกับอีกหนึ่งทีมซึ่งท้าประลองยุทธมาพบกับทีมนี้ได้เลย
ใคร
ทำไมมาแบบไม่ยิ่งใหญ่แบบเขาอ่ะทำไมมาแบบจุ๋มกลูอย่างเงี้ยทำไมมันเงียบเหงาซบเซาแล้ว
สิ่งที่ได้ยินผ่านสายตาท่านไปเมื่อกี้นี้ถ้าหากว่าทีมของข้าพเจ้าเข้ามาเมื่อใดก็แล้วแต่ มันจะกลายเป็นมดเป็นปลวกเป็นแมลงตัวเล็กๆแพลงก์ต้น
โอ้โห เป็นฉลามวาฬเหรอเนี่ย
อ้าว
แม็ก
สู้ไหม เห็นสู้สักนิดไหม
อ้าว
ยังไม่ไปอีกยังไม่ถอยไปอีกเหรอ
สนับสนุนโดย a t t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ เครื่องดื่มโค้ก ต้องโค้กสิ กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง ชุดผ้าปูทิวลิป สวยนุ่ม อุ่นกาย หลับสบายสไตล์ทิวลิป AIS สวัสดี พอก้าครีม ส้นเท้าสวยไม่แห้ง ไม่แตกไม่ด้าน ใช้พอก้าสิคะ หนูแหม่มแนะนำ
เอาฟง
แสดงว่า
กี่ปีแล้ว ที่จะได้ฝากรอยแค้นไว้กับข้า
โอ้ย
ไล่วันนี้จะมาลบให้แล้ว
โอ๊ย
เฮ้ยไม่ใช่รอยสัก
ที่ยังอยู่อีกเหรอฟง
เจ้ายังนำเรื่องแบบนี้มาพูดอีกเหรอ
จำได้ไหม ที่เมืองเหลียงซาน
โอ้โห
ปู่ของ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 ปู่เจ้า
พี่ ฉันไม่เคยเห็นตั้งแต่พ่อแล้ว
ไม่นานจังอะ
จำได้ไหม
เหตุการณ์นี้ มาได้เรื่องลือไปถึงวัดคลองคุ
เดี๋ยว
ที่ได้รับรู้กันว่าเป็นเรื่องที่บาดหมางกันมานานแต่วัดคลองคุ
อ๋อ
เขาได้รับรู้กันว่าทุกอย่างมันจะไม่จบลงด้วยสันติภาพ
ถ้าแน่จริงวันนี้มันต้องจบ
ที่วัดคลองคุที่เขาลือ
ไล่ จบแล้วโชคดีแล้วเจอกัน
ยังไม่ไปไหนเลย
ข้าไม่รู้ว่าสำนักของเจ้ามีอะไรบาดหมางกับข้านักหนา
ใช่แล้วข้าจำได้ที่มันดังมากใช่ไหม
คณะสิงโตบ่มีก้ายของข้า
เดี๋ยว แปลว่าอะไรพี่
ไม่น่าเป็นชื่อทีม
แปลว่าอะไร
ไม่มีอะไร
ชื่อทีมไม่มีอะไรแล้วมาทำไม
ก็มาเผื่อจะมีอะไรไง
อ๋อ
คณะสิงโตบ่มีก้าย ไม่มีอะไร แต่ว่าก็ได้เรื่องลือกันไปทั่วยุทธภพแล้วเจ้าไม่มีทางจะทำอะไรของสิงโตคณะข้าได้หรอก
ไหนเอาไปโชว์ดิ
ต่อให้เจ้าไปฝึกมา10 ปี 20 ปีเจ้าก็ชนะ
เฮ้ยแล้วจะพูดทำไมเนี่ย
ถ้าหากว่าข้าเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวเลยแต่ว่าข้ามีการเคลื่อนไหวตลอด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเจ้าไม่มีทาง
เอามาดูดีกว่า
ฮะ
เอามาดู
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เท่าไหร่
เฮ้ยนี่กล้าเดิมพันกับทีมพวกข้าเหรอวะ
เพราะทีมของเรานี่สิงโตคณะของข้านี่เคยไปแสดงที่มีการติดต่อให้ไปแสดงที่นอร์เวย์ เสียใจด้วยแต่ก็ไม่ได้ไป
เพราะว่า
เขาไม่ได้ confirm
อ๋อ
เมื่อปลายปีที่แล้วมีการติดต่อให้ไปแสดงที่ออสเตรเลีย
โอ้โห
ครั้งนั้นให้ไปแสดงในงานจิงโจ้คลอดลูก
โอ้
แต่ก็ เราก็ไม่ได้ไป
เพราะว่า
เขาไม่ได้ confirm เมื่อ วันที่ 20 เดือนมกราคม
อือฮึ
ได้รับการติดต่อทาบทามให้ไปแสดงต่อหน้าโทนี่แบร์ที่อังกฤษ
โอ้โห
แต่ก็ไม่ได้ไป
เพราะว่าเขาไม่ได้
เขาไม่ได้
ไม่ได้
confirm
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 มาเงกน่ะ
เพราะว่า
เขาโทรมา cancel
โอ้
คนเรามันจะไม่เหมือนเดิมตลอดไปหรอกแต่ว่าคณะของเราได้พังพร้อมแล้วคณะสิงโตบะหมี่ไก่ของเราพร้อมคารวะรับใช้มีรักแฟนเพลงทุกท่านแล้วแต่หากว่าได้เสียงปรบมือสักครั้งก็จะเป็นมงคลและพวกเขายังไม่ได้ตอบเขายังไม่มา คณะสิงโตของเราเตรียมพร้อมแล้วจะมาพบกับท่านณบัดนี้ที่จะมาแสดงต่อหน้าท่านสร้างความสุขและความสำราญขอให้ทุกคนได้รับความสุขขอบคุณที่ได้มานั่ง
เฮ้ย เมื่อไหร่จะปล่อยออกมานี่เขารอตบมืออยู่
เอาก็พูดแบบ announcer อะไร
ไม่ต้อง
ทีมงานกลับไปหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน อ้าวมาเลย เป็นไง
อุ้ย
เป็นไง
ข่มขวัญเราขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วครับ
โอ้ย โอ้ มันคึ้มตรงไหนเนี่ย
นิ่งนิ่งเลยนิ่ง
เดี๋ยว ไอ้นั่นคนหรือต้นไทรอ่ะ ไม่ลากเยอะจัง
โอ้เฮ้ย เฮ้ยมันเก่งจริงว่ะ
อันนี้เป็นตัวกลั่นของเรา
เฮ้ย มือกลองมันเก่งจริง
ทำไม
รู้ได้ไง
หันหลังตีกลองมาเลยอ่ะ
ให้เขาพูดหน่อยไหมนะ
ไปยืนใต้ต้นสนทำไมเอามาคุยกันข้างนอกสิ
ไม่เอาไม้จ่อปากแล้วมันจะดังได้ไงจะบ้าเหรอ
นั่นมาข้างหลัง เปิดหน่อยเปิดหน่อย
เดี๋ยวเอาไม้
เฮียเฮียเออแหวกดีๆเฮีย แหวกแหวกเออโอ้โห
ขอถามเลยได้ไหมฮะขอโทษครับมีใครอยู่ในบ้านบ้างครับ
โอ้โห
จะมีอะไรจะมาต่อสู้กับเราไม่ทราบครับ
ของ
ร้อนมาก
ทำไมตาถลนออกมาอย่างนั้นนะพี่
มันเป็นอดีต
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีอะไรกลับบ้านดึกเมียเตะตาทะลักออกมาเลย
โอ้ยพี่เอไม่หัวโหดขนาดนั้นเนี่ย
สำนักเจ้าทำให้ตาข้าเป็นอย่างนี้
โอ้ย
เจ้ามีอะไรจะมาต่อกรกับข้าไม่ทราบ
ข้ามีพลังอันยิ่งใหญ่
ให้ตายเถอะนี่เจ้ายังอยู่อีกเหรอ เมื่อคริสต์ศักราช2585ข้าจำได้
โอ้โห จะมีจุดมาทำไมเนี่ย
กี่ปีมาแล้ว
เรายังไม่เกิดเลย
มันยังไม่ถึงเลยไม่ใช่เหรอ
นี่เราย้ายมาเมืองไทยเจ้ายังตามเรามาอีกเหรอ
<laughs>
วันนี้เจ้ามีอะไรมาโชว์
แล้วมีอะไรวะ
เงา จะไปรู้ลูกพี่เหรอ
ข้ามี พลังลมปราณอันยิ่งใหญ่ ดูการ ตัดสิ่งของ ของลูกชายคนโตของข้า ฉี่ฉุนฉุน
ไม่ต้องเรียกชื่อก็ได้
อาชีโชว์
อะไร เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเอาอะไรออกมาทำไม น้ำบัตร
เอาละครับผมไปเลยไหมครับ
โอ๊ย จะบ้าเหรอ เอามาโทรทำไมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวท่านจะทำอะไร
พลังลมปราณโดยใช้นามบัตรตัดดินสอ
นี่คือดินสอ
มันจะเป็นไปได้ไงเอานามบัตรตัดดินสอให้
ไอ้นี่จะมาเรียนหนังสืออะไรไงวะ
ดู
อ่ะ อยากเห็น
ลองจับดูว่า ดินสอเราไม่ได้หักอะไรไว้ก่อนแล้ว
โอเค
โอเคนะครับ
จะทำได้หรือเปล่า เฮ้ย
เป็นไง เป็นยังไง
อันนี้ไม่ขาด
เป็นยังไง
ฮะ
ตัดปุ๊บขาดปั๊บ
เอาดินสอดิไม่ใช่นำบัตรเอาใหม่ให้โอกาสแก้ตัว พร้อม stop เอาละครับคุณผู้ชม ฝั่งนี้จะตัดดินสอด้วยกระดาษขาดได้หรือไม่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับขอเสียงปรบมือหน่อย โอ้โห โอ้โห เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับสวยงามมากเสาแต่ละเสานะฮะแต่ละต้นนี่สูงมากนี่เป็นการเชิดสิงโตที่เสาดอกเหมยนะครับโอ้โห ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน สนุกไหมล่ะ
สนุกสิครับชวนชื่น
บูลิงเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
ต้มยำบันเทิงต้มยำบันเทิง ต้มยำบันเทิง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พบกับต้มยำบันเทิงหม้อใหญ่ ใครๆก็ติดใจต่างแวะมาชิมกันแบบไม่ขาดสาย และเราก็มีข่าวมารายงานมากมายทุกๆวันเช่นเดียวกันวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนางเอกสาวที่เป็นข่าวรายวัน น้องหยาดหยาดทิพย์ราชปานค่ะ นี่ก็มีข่าวลือแบบหนาหูมาอีกแล้วว่าแหมมีการหนีบกับไปดูแม่คะนิ้งกันมาว้ายกิจกรรมกิ๊บเก๋รับลมหนาวซะด้วยนะคะน้องขาไปมาเมื่อไหร่ไม่เห็นชวนพี่เลยพี่ก็อยากดูเหมือนกันนะแม่คะนิ้งเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นยังไง ไปถามน้องหยาดดีกว่านะคะ
ต้มยำบันเทิง
สนับสนุนโดยน้ำส้มกรีนสปอตสดชื่นไม่อัดลม
หยาดทิพย์มาแล้วเจ้าค่ะหยาดทิพย์มาแล้วแหมก็น้องหยาดโดนเมาส์รายวันสักขนาดนี้จะอยู่เฉยคงไม่ได้แล้วต้องขอเคลียร์ทุกข่าวเอาสรุปว่าไอ้ที่เขาเมาส์กันว่าซิ่งปอร์เช่คันหรูขึ้นดอยไปดูแม่คะนิ้งจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ไปเลยอยู่กรุงเทพตลอดเลยค่ะปอร์เช่ไม่มีด้วยพี่เขาไม่มีปอร์เช่ก็ยังงงอยู่ว่ามีข่าวได้ไง
คนมองว่า เจ้าชู้สาวหยาดรู้สึกยังไงบ้างเจ้าคะ
ไม่เห็นเจ้าชู้นะ ไม่รู้อ่ะยังไม่เคยเห็นเลยเจ้าชู้เนี่ย
อย่างนี้ต้องถามซะหน่อยแล้วว่า หยาด
ทำอาหารเก่งไหม ทำไม่เป็นหรือเปล่าเรา อยากทำไม่เป็นแล้วเขาทำเก่งมากด้วยทำเก่งแบบเก่งอ่ะให้ทำอะไรก็ทำให้กินได้หมดเลย
ไม่ไปก็ไม่ไปค่ะแหมก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ทำกับข้าวเก่งอะไรบ้านก็อยู่ติดกับพี่ไม่เห็นมีมาให้ชิมกันบ้างเลยเอ๊ะหรือว่าช่วงนี้ ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่น
ส่วนพี่ชายอารมณ์ดีคนนี้ที่มีข่าวกับสาวๆไม่เว้นแต่ละวันล่าสุดเขาเรียกกันว่าพี่บอยคาสโนวาและที่สำคัญเนี่ยพี่บอยแกไม่รับฉายานี้อีกด้วยว้ายจริงหรือเปล่าเจ้าคะ